สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวแคนาดาคือเก่าละจ้ายายนิวก็มาข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีของพวกเฮาคือเก่าแล้วเนาะจ้ะกับเทิงน้องอาร์ตเนาะค่ะ เพิ่นละใส่ชุดอัน พระเอกหล่อคักเทิงอันหน้าบ่าวเทิงอันพี่อ้ายเนาะพี่น้องจ้า ชุดนี้เป็นตัวตึงในตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่เดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะก็คือว่าล่าสุดบอสบอยศิริชัยเราก็ได้โพสต์แบบนี้เนาะจ้ะเราก็พร้อมภาพอันรูปชุด หมอลำเราล่ะพระเอกหมอลำละหล่อหล่อพี่น้องจ้างามงามชุดเพิ่นก็ได้ บ่อันซ้อแอนเราก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ได้ว่า ตอนนี้ก็ตึงนะสันเราแซวเล่นเนาะเป็นตาฮักตาฮักพี่น้องจ้าซ้อแอนกับบอสบอยเพิ่นก็แซวกันเล่นดีดี เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนำเนาะจ้ะเนาะ ศิริชัยใส่ชุดไหนก็หล่อค่ะฟ้อนก็งาม น้องอาร์ตกันหล่อพี่น้องค่ะ ใส่ชุดใดก็งามคือกันสมัยนั้นตามดูชุดนี้คือที่สุดค่ะและยังสวยมากจนถึงตอนนี้ หล่อมากค่ะชุดก็สวยมากๆอยากให้ใส่ฤดูกาลที่เก้าค่ะลูก อีกท่านนี่ก็ว่าชุดเล่นเป็นพ่อพญาเด้นี่บ่แม่นพระเอกตอนปีสองตี้สันเพิ่นก็จำได้เนาะ เอฟ ซี อัน หลักของเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้าคุณพ่อหล่อมากจ้าเป็นหมอลำที่ใส่ชุดเพชรแล้วละสายตามองไม่ได้เลยจริงๆเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของบอยศิริชัยคือการใส่ชุดเพชรร้องสุดคำลำสุดแขน ชุดเก่ายังใส่ได้ต้องดูแลตัวเองดีมากขนาดไหนหุ่นยังเหมือนเดิม เทพบุตรชุดเพชรที่ไม่ เกินไปสำหรับบอสบอยจริงๆจ้าหล่อสวรรค์สร้างมาอีหลี เด้อบอสบอยศิริชัยนี่เราก็หล่อคักดีอีหลีเด้อพี่น้องจ้าซ้อแอนอรดีเราก็งามคักน้าอาดเพิ่นก็หล่อหล่อพี่น้องมีแต่คนสวยคนงามคนหล่อเทวดานางฟ้ามาเกิดคัก พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังไดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวสิมาอัปเดตสู่ฟังคือเก่าละจ้า ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย